สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราชวนเพื่อนๆทำเมนูผัดพริกหวานนะคะพริกหวานวันนี้เราใช้สีเหลืองนะคะกับเนื้อปลาค่ะ เราก็จะเอาเนื้อปลา ผัดทีหลังนะคะเราจะผัดพริกหวานให้สุกก่อน เพราะว่าเนื้อปลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เนื้อปลานี่เป็นเนื้อปลาดอลลี่นะคะ นี่เราก็ใส่พริกหวานลงไปผัดก่อนเลย ไฟกลางค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าพริกหวานกับน้ำมันนะคะให้พริกหวานเขาสุกนิ่มเลยนะคะ ตรงที่ผัดก็เติมน้ำหน่อยๆก็ได้ พอพริกหวานเริ่มนิ่มเราก็จะมาใส่ นี้ผงซุปค่ะ นิดหน่อยนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอย มันช้อนกาแฟค่ะ เสร็จแล้วเราชิมนะคะว่ารสชาติเป็นแบบไหน มันก็ใส่ซอสลงไปอีกนิดนึง เพื่อความหอม ค่ะพริกหวานก็นิ่มแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลา ปลาดอลลี่นะคะไม่มีก้าง คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวพอเนื้อปลาสุกก็เป็นอันเสร็จนะคะ ค่ะเนื้อปลาสุกแล้วค่ะก็เป็นอันเสร็จนะคะแล้วก็นำใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูผัดพริกหวานสีเหลืองนะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยกากหมูเจียวค่ะ อร่อยมากค่ะ อันนี้เมนูที่เรา ทำทานเองนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามชมค่ะ เมนูผัด พริกหวานปลาดอลลี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีจริงๆนะคะ